ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อปลดล็อกศักยภาพ พลังของความเชื่อที่ว่าเราพัฒนาได้เสมอครับ สำหรับทุกคนที่ต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง อยากมีความกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ และต้องการจะสร้างทัศนคติที่พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คุณผู้ฟังเคยเชื่อไหมครับว่า คนเราเกิดมามีพรสวรรค์ไม่เท่ากัน บางคนก็เก่งเลข บางคนก็มีหัวทางศิลปะ และเราก็เป็นอย่างที่เราเป็น เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือกรอบความคิดที่ตายตัวครับ แต่ในวันนี้วงการจิตวิทยาได้ค้นพบความจริงที่ทรงพลังกว่านั้นครับ นั่นคือสมองของเราเป็นเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกฝน ยิ่งท้าทาย ก็ยิ่งแข็งแกร่งครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกรอบความคิดที่เชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้เสมอครับ ความแตกต่างสำคัญที่สุดระหว่างเสียงในหัวเวลาที่เจอกับความท้าทายครับ คนแบบแรกมักจะคิดว่าฉันทำไม่ได้แน่ๆ แต่คนแบบหลังจะคิดว่าน่าสนุกจัง มาลองดูกันดีกว่า แล้วเราจะฝึกสมองของเราได้ยังไง ลองเริ่มต้นเทคนิคง่ายๆที่เรียกว่าพลังของคำว่ายังดูก่อนนะครับ เพียงแค่เราเติมคำว่ายังหรือในตอนนี้ต่อท้ายด้วยความคิดลบๆของเราครับ เช่น ถ้าในหัวของเราคิดว่าฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลย ให้ลองเปลี่ยนเป็นฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้ในตอนนี้ ถ้าเราคิดว่าฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็นฉันยังทำไม่ได้ แต่จะลองดู เห็นไหมครับ คำเล็กๆคำนี้ มันคือการเปลี่ยนประโยคที่ปิดตายให้กลายเป็นเส้นทางที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยความหวังขึ้นมาทันที มันคือการบอกตัวเองว่าความสามารถในปัจจุบันของเราไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพัฒนาครับ การพัฒนาไม่ได้หมายความว่าเราจะทำทุกอย่างสำเร็จได้ในทันทีนะครับ แต่มันคือความเชื่อมั่นว่าความพยายามและการเรียนรู้คือเส้นทางที่จะพาเราไปสู่จุดนั้นได้เสมอ พรสวรรค์เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ แต่ความพยายามคือสิ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อสมองของเราเติบโต มาเชื่อมั่นในพลังของคำว่ายัง และสนุกกับการปั้นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในทุกๆวันกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ